เจ้าภาพมีเงินหลายก็ซ่าง ตำรวจสั่งเลิกอย่างเดียว ถ้าว่าฆ่ากัน ก็สิบ่น่าฆ่ากันดอกแม่ แต่มา แต่ทุกปีบ่เอาแล้ว เพราะว่าปีก่อนๆ สัญญาปากเปล่า พอไปฮอดมื้อลำ เจ้าภาพยกเลิกกะทันหัน ต้องเซ็นสัญญาแล้วก็วางมัดจำครับ สวัสดีแม่อรยาครับ สวัสดีบ่าวนนท์ครับ ปีใหม่ ปีใหม่มาไหว้พระธาตุแล้ว แม่ภัคพรลึกทะเล สวัสดีแม่พยอมชัยชนะ เอา คิดฮอดลูกชาย บ่มีคนขับรถ โอ้ย สวัสดี เอา ฝั่งซ้ายแม่น้ำโขง แม่น้ำของ สบายดี บ่าวนนท์ คนเว้า บ่ลืมผู้เก่าผู้หลังดอกแม่ ผู้อุปถัมภ์ค้ำชู มื้อแลงคนกะสิหลายนะครับ แม่เตรียมพร้อมนะครับ สนามมวย บ่าวนนท์บ่พาย่างเด้แม่ ให้เบิ่งภาพมุมกว้างนะครับ แดดมันฮ้อน ข้อยย้านผิวมันเสีย ย้านหน้าแหล่หน้าดำ ย้านเมือบ้านไปแม่จำบ่ได้ บักม่วงเด้นะครับ แต่ปีนี้เดือน 3 จนสิเบิดแล้ว ฝนก็ยังบ่ทันตกนะครับ นี่ล่ะธรรมชาติแปรเปลี่ยน จากฮ้อนสิกลายเป็นหนาว จากหนาวสิกลายเป็นฮ้อน แล้วก็ปีนี้ สวัสดีแม่กานิกาครับ สวัสดียายสอนครับ อยากไปเด้บ่าวนนท์ บ่มีคนขับรถให้ แม่สง่าครับ เหมามาแม่ เหมามา สวัสดีแม่โสภาครับ บ่าวนนท์ สวัสดีตอนบ่าย แม่ประภาพร แม่จันทิมาครับ แม่ประไพนะครับ พี่ต่าย ปวดแข้งปวดขาจังมีหม่องนั่ง มื้อแลงคนสิหลายแท้ หลายหลายอีหลี ถ้าเบิ่งบรรยากาศทางเพจคณะรถนะครับ หลายคักหลายแน่เลยแล้วแม่ มาปีนั้น โอ้ย บ่ลึงถึงถึด จักแม่นหยังเป็นแม่นหยังอัว บ่าวนนท์สร้างบุญเฮ็ดบุญตลอดนะครับ ตอนเย็นนะครับ ไลฟ์สดให้ชมนะครับ ช่วงรำถวาย นำโดยหัวหน้าบอยสิริชัยครับ รำอยู่หน้าปะรำพิธีองค์พระธาตุนาดูนนะครับ ไปกันเบิดเลยนะครับ พระเอกนางเอก ผู้บ่เคยไปก็ไป เพราะว่าพระธาตุนาดูนเป็นพระธาตุที่บ้านเกิดเมืองนอนของลูกหลานหมอลำใจเกินร้อยเนาะ เคารพนะ เขียนชื่อเสียงเรียงนามใส่ซองมานะครับ จั่งได้บุญตื่มกัน จั่งได้บุญร่วมกัน สิได้อำลาพาจากแม่แล้ว ค่ำแล้ว ข้อยสิได้ไปปาดไส้งัวน้อย ก้อยบักหอย ต้มไส้งัวน้อยให้ทีมงานกิน จั่งได้มีแฮงดีดแฮงเด้า เพราะว่าบ่าวนนท์เฮ็ดกับข้าวแล้วแล้ว ก็สิเฮ็ดกับข้าวให้บอสต่อ เสร็จแล้วก็อาบน้ำเตรียมตัวสแตนด์บาย ไปรับหน้าที่แอดมินเพจต่อนะครับ ร่วมบุญ 100 บาท สาธุ ผู้ร่วมบุญมา 100 บาท ให้ได้เป็นเศรษฐีที่นา ให้เป็นราชาที่ดิน ให้เจ้ามีอยู่มีกินมีใช้บ่อึดบ่อยาก ให้หลวงปู่บุญบ้านโนนสะแบงนำปกปักรักษาเจ้าเด้อย่างไปเหนือมาใต้ ขี่รถลงเรือ ขี่เครื่องบินอยู่เทิงอากาศ ก็ให้พบพ้อแต่คนใจดีใจงาม มีแต่ความสุขความเจริญในชีวิต ความเจ็บบ่ให้ได้ ความไข้บ่ให้มี มีแต่ความร่ำความรวย เจริญเจริญไปหน้า สาธุ 100 บาท 100 ไร่ 100 ตารางวา เพิ่นว่า ผู้สิทานหลายก็บ่ให้ขาด 100 ทานน้อยบ่ให้ขาด 20 หัวหน้าบอยพาว่าเด้นี่ เอาทานแม่นะครับ บ่าวนนท์สิได้ลำลาแล้ว พาเบิ่งบรรยากาศพอหอมปากหอมคอนะครับ อย่าลืมไปสนับสนุนเพจหลักนะครับ ที่หมอลำใจเกินร้อย ที่เพจหมอลำใจเกินร้อยครับ ที่เพจบอยศิริชัยหมอลำใจเกินร้อย แล้วก็เพจใหม่ล่าสุดหมอลำใจเกินร้อยสเตชัน สามเพจ สามแอดมินนะครับ บ่าวนนท์ได้หน้าที่หลายกว่าหมู่ เพจคณะ มีผู้ติดตาม 1,400,000 กว่าคน เพจรองลงมา แม่นมอาร์ตรับผิดชอบนะครับ บอยศิริชัยหมอลำใจเกินร้อยนี่ แม่นมอาร์ตรับผิดชอบ แล้วก็ล่าสุดหมอลำใจเกินร้อยสเตชัน อามน้อยทศพลเป็นผู้รับผิดชอบ มีสามเพจ สามแอดมิน ไปเบิงไปแชร์เด้อแม่ แล้วก็ช่อง YouTube ครับ หมอลำใจเกินร้อย 111 ครับ แล้วก็หมอลำใจเกินร้อย Official นี่ก็ช่องทางหลักของลูกหลานนะครับ สนับสนุนเพจหลักของลูกหลานนะครับ จั่งได้มีแฮงสร้างสรรค์ผลงานให้แม่ได้เบิ่ง ปีที่ 10 ที่สิมาฮอดจอดถึงนี่ เจ้าภาพจองไว้ บ่าวนนท์ว่าคุ้มค่าอีหลี โดยเฉพาะฉากนะครับ ฉากนี่แทบบ่เห็นนั่งร้านเลย บ่าวนนท์ว่าอลังการอีหลี เอานะครับ ลำลาแล้วแม่ หาเงินให้แม่หมานเงินเด้อ หาคำให้แม่หมานคำ ถ้าแม่ไปมาหาผู้บ่าวมื้อแลงก็ให้แม่หมานผู้บ่าว แฮงสุผู้สุคน ลูกหลานไปลำบ้านนั่น ออกบ้านนี้ก็ให้ได้เห็นหน้าแม่ทุกบาทย่าง ให้อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคน ให้บุญบารมีบ่าวนนท์ได้สร้างไว้ทุกวัดทุกวา ตั้งแต่ปีที่ 9 ปีแรกตั้งวงมาจนฮอดปีที่ 9 ไปลำถวายพระธาตุนาดูน สาธุ สาธุ เจอกันมื้อแลง บ๊ายบาย